รู้หรือไม่ทำไมไฟฟ้าประเทศไทยไม่เคยดับ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่หญิงรู้หรือไม่จะตอบคำถามที่ว่าประเทศไทยเคยมีเหตุไฟฟ้าดับทั่วประเทศหรือไม่ หลายคนได้เห็นภาพค่ะ หากมองจากนอกโลกลงมา เราจะเห็นว่าประเทศไทยในตอนกลางคืนสว่างกว่าเพื่อน และที่สำคัญไฟฟ้าไม่เคยดับมานานแล้ว หกสิบหก ปี
Wow.
ไฟฟ้าดับทั่วประเทศเกิดขึ้นครั้งเดียวเมื่อ หกสิบหก ปีมาแล้วค่ะ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต้องใช้เวลานานถึง เก้า ชั่วโมงกว่าที่ไฟฟ้าจะกลับมาทุกพื้นที่ ไฟดับครั้งนั้นเกิดจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าหลักขัดข้อง ทำให้โรงไฟฟ้าอื่นๆที่ทำงานต่อเนื่องกันขัดข้องตามไปด้วย อีก สามสิบห้า ปีต่อมาไฟดับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตอนค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ดับเฉพาะ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะคะ ใช้เวลานานถึง ห้า ชั่วโมงกว่าที่กฟผ.จะกู้ไฟกลับมาได้ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีความมั่นคงทางไฟฟ้าสูง สร้างความมั่นใจให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างชาติ เช่น Google หรือล่าสุด Nvidia ต่างให้ความสนใจเข้ามาลงทุนทำ Data Center ที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพ รวมถึงรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้อย่างมั่นใจ หากมีคำถาม เม้นได้ กดติดตามด้วยนะคะ